บ่ทันได้หรือว่าได้ขายนะนั่นละมาน้ำกันหน่อย
เอ็ม บัดได้แต่ควายสูมาน้ำกันติเอ็ม โอ้ยขันกูจากว่ามาน้ำกันกูซื้อแล้วกูตั้งหมูนั่นซื้อ
ซื้อเอาทำไมบัดเนี่ยบ่ได้ขาย
โอ้ยขันมึงมากูตาย หมูนั่นลันทับกูเนาะ
เอาผู้ว่าสั่นพ่อ
เขาลันทับเนาะให้แล้ววันเขามาลันทับเลยเนาะ
รันทับคือให้ราคาสูงก็พอ
เขาให้หลายนะเขาให้ส่งเสริมเขานะเขามาลันทับวันนี้เขาว่าเจ้านี่เป็นพ่อเป็นแม่คนเลยดอกให้แล้วคือบ่ซื้อพะนะ มันก็เลยได้ซื้อให้เขานะ
<laughs> โอ้
กลัวสองตัวเนี่ย
เนี่ย สามหมื่นอย่างลูก
สามสิบเจ็ดห้าร้อย
เอาที่เจ้าสามเอ็ดไป
อย่ามันได้
เอา
อย่ามันได้ปะ
เอาให้พอเสียงซะ
เอาเจ็ดสิบห้าร้อย
นะ
เจ็ดพันซื้อเหรอ
ฮะ มันกระถึกร่องลาเที่ยวเจ็ดพันพอยสามเอ็ดเนี่ยไปเจ็ดใบมา
ได้จับได้
มา มันสิตายมันตายมันกันน่ะกูตายอีกมันกันน่ะ
ตายที่ตัวที่มาห้าร้อย
ไปไปลูกไปเฮ็ดใบมา
พ่อ สองตัวเขาได้ก่อน
สามยี่สิบเอ็ด
เอาเงินลงไปจ่ายเดี๋ยวนี้
เออบ่
บอกผมเอา
เอาบ่ ฮะ
ผมเอา
เอาสามหยัง
ฮะ
เอาสามหยัง
เอาหกพัน
เอาที่รอดสามพันนะคุย
บ่บ่บ่ บ่ขายหรอก
ไป
บ่บ่
ขายซะลูก
บ่เอาห้าพันซื้อจะเอาบ่
บ่
โอ้ยขายได้ของซื้อเนี่ย
ไปไปไปเอาสองพันไป
ห้าเนี่ย
นะไป
สองตัวเนี่ย
ฮะ
เออ
ตัวสิบเจ็ดเดี๋ยวนี้เนี่ย
เออ
ครับผม
พ่อ
เออ
แล้วเนี่ยหนังมาขายได้แล้ว
หมอมันก็จะได้กันสองพันละ
บ่บ่สองพันกับบ่ขายสามพันกับบ่ขายเอาห้าพันเนี่ย
เออ พวกเจ้าใจเย็นๆเดี๋ยวก็ได้ดอกพวกเจ้าว่าต้องมาญาติซื้อข่อยเด้อเดี๋ยวมันสิขึ้นราคา เออข่อยเอากำไรแค่ห้าร้อยเท่าละคันข่อยซื้อได้อะ
เสียงตามสบายเลย
เออ
ขายแม่มันก็นะกล้วยสองตัวแม่ตัวสิบเจ็ดห้าร้อยแม่
บ้านเมี่ยง ครับ
เฮ็ดจังไดแม่นี่ก็มาลูกไปเองเหรอแม่กล้วยแม่
นี่แหละครับพี่น้องมันของถือครับ เออ
อันนี้มันถึงตัวบาทหมื่นก็บาทนี่นะ
ฮะ
ตัวละสิบเจ็ดห้าร้อยไอ้เดี๋ยวเนี่ย
ฮะ
กล้วย สามห้า
ว่าว่าว่าแมนนี่ตัวนี้มันขายได้สองหมื่นผลเอ็มเนี่ย
ก็สิขายได้เท่าไหร่ก็แล้วแต่จะไปขายเอาหมองหันน่ะกันซื้อไปแล้วอ่ะ
เนี่ยเนี่ยเนี่ย เอาเอาเอาพอเอาตัวหนึ่งถ้าเงินพอพ่อ
ฮะ
เอาตัวนี้ไปขายสองหมื่นถ้าตัวนี้พอเอาสิบสี่อ่ะ
บ่
เสียงมันออกกล้องนี่โย
โอ้ตัวนั้นมันโค้งไงเนาะ
เออตัวนี้โค้งหน่อยมัน
เออ
มันวันเท่าที่กว้างก็ได้ลูกสิบเก้าตัวนั่นน่ะ
โอ้ยมันบ่เท่าดอกเกิดรุ่นพอแท้ๆละเนี่ยมันบ่ทันได้รับเบี้ยยังชีพดอก
เออ
ครับ คันบ่ทันกระจงไว้ติดตามไปรับสามพันบาท
สามหมื่นกว่านี่แม่สองตัวแม่กล้วยเนี่ยเห็นได้เดียว
เออ พ่อมักบ่ครับ
เอาสามหมื่นเอ็ดอีบอกว่า
เออมัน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 เดียวสามหมื่นสี่หนึ่งเดียวเนี่ยกล้วยอ่ะ
สามหา
เดี๋ยวว่าวนกันกล้าซื้อสามสี่ขายเลยกล้วยน่ะ
เอาสี่พอเสียเอาเบอร์มาก่อนให้เขาจะเหยียบเสียคน
นะ
เหยียบเสียคนนี้
ครับถ้าพี่น้องสนใจอยากได้กล้วยคู่นี้ครับศูนย์แปดหกศูนย์ห้าสามเจ็ดแปดหนึ่งเจ็ดครับมาซื้อเอาครับนี่มันรับรองมาได้ลูกอีกอยู่
แต่ว่าผมวางสีไม่พอที่ตนเพิ่นอันเบอร์โทรเพิ่นเห็นได้บ่นี่
ครับผม
เออเอาไว้ก็น้ำเนี่ย
ศูนย์เก้าเจ็ดครับ
ได้ขายมือนี่ละละ
เก้าแปดหกห้าหกหนึ่งสามครับ
อันนั้นบ่ได้ขายนี่ผมเข้าทียูทูบเนาะ
แมนได้ขายมือนี่ละกล้วยอ่ะ
เฮ้ยพ่อ
โอ้ยมันเทิงบุเถ่ายังไงนะตาย
มันใส่ซีเคฟอร์ดมิกว่า
จำมา อันนั่นแหละครับที่แก้พอเหมียงนะครับเห็นผลบ่ครับ ถ้าไปแล้วเขาวะ จำบ่จำบ่โอ้มันบ่แทงบ่บ่แทงบ่บ่นั่นดอก เออ